ลิซ่า-แบมแบมสองซุปตาร์เชื้อสายไทยระดับโลกเจอกันที่ปารีสดีใจหนักมาก พร้อมภาพอบอุ่นแฟนๆแห่คอมเมนต์รัวๆ ใครจะเชื่อนะคะว่าลิซ่าลาลิสาหรือลิซ่าแบล็คพิงค์และแบมแบมกันพิมุกสมาชิกวง GOT7 จะมีมิตรภาพยาวนานตั้งแต่สมัยเด็กๆ ก่อนทั้งคู่จะก้าวเข้าสู่วงการเคป๊อปจนกลายเป็นศิลปินระดับโลกที่แฟนคลับรักทั่วเอเชีย และล่าสุดความสัมพันธ์ของเพื่อนรักก็หวนกลับมาอีกครั้ง ในฉากสุดอบอุ่นกลางปารีสล่าสุดแบมแบมกันพิมุกได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความภาษาเกาหลีที่แปลว่า ไม่ได้เจอกันนานเลย พร้อมแคปชั่นภาษาอังกฤษที่บอกว่า long time no see my friend ซึ่งในภาพเผยให้เห็นโมเมนต์ที่ลิซ่าให้เพื่อนขี่หลังแบบสนิทสนมสุดๆ ทันทีที่ภาพนี้ถูกโพสต์แฟนๆของลิซ่าและแบมแบมก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายทั้งชมความน่ารักความอบอุ่น และโมเมนต์ความผูกพันของเพื่อนสองคน ที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ยังเป็นเด็กฝึกในเกาหลี หลายคนถึงกับบอกว่าเพื่อนรักในตำนานกลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วชาวเน็ตหลายคนพากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อภาพลิซ่าและแบมแบม เช่น เด็กไทยสองคนจากเกาหลีมาเจอกันที่ปารีสน่ารักสุดๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารัก เติบโตอย่างดีมีคุณภาพ เก่งระดับโลกทั้งคู่ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคิดถึงเต้าเด็กเพื่อนรักสองคนนี้มากๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักทั้งคู่เลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคิดถึงเต้าเด็กเพื่อนรักสองคนนี้มากๆ และลิซ่าแข็งแรงมากแบกเพื่อนได้ด้วย ขณะที่อีกหลายคอมเมนต์บอกว่าภาพนี้คือความสุขเล็กๆของแฟนคลับ ที่รอเห็นโมเมนต์เพื่อนรักคู่นี้มานานแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ขอบคุณค่ะ